สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฮอตสวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องขอกล่าวคำว่าซินเจียยู่อี่
สิ่งนี้หัวไทย
แล้วเมื่อไหร่มึงจะใช้กูฮอต
เรา อ้าวไม่ใช่แล้วอันนั้นลืม
ค่าบอลค่าบอล
มันลืมไปแล้ว
ก็ขอให้แฟนๆที่เด็ดศาสดาทุกคนนะฮะร่ำรวยเฮงๆ
ใช่ ใช่
ตลอดปีใหม่จีนปีนี้
ต้อนรับตรุษจีนเลยสัปดาห์นี้
รับตัวจีนเลย เฮงๆรวยๆ
ใช่นะอ่ะว่าแล้วก็อั่งเปามาสินะ
ฮะ
อั่งเปามาเดี๋ยวจะคืนค่าบอลให้
เสียดายเขาปิดหมดมึงจะพาไปหา แต่อัง
แตะเอียโอ
เฮีย เดี๋ยวมึงเล่น้ช้าฮอตโอ้โหจังหวะไม่ซิทคอมเลยโอ้โห
เอาใหม่ไหมล่ะ
ไม่เอาเล่ารอบเดียว
วีคที่แล้วก็เจอผมคนเดียว
ไม่เจอผมไม่เจอผม
บางที น้าก็ติดภารกิจชอบขึ้นดอยตลอด
ขึ้นดอยไปดอยหมึง
ดอยหมึงเนี่ย เจ็บไหม
เอ้ย แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปติดตามสาระอะไรอย่าลืมครับ กด Subscribe กดอะไรบ้าง
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
เจออะไรก็กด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 แม่งเข้าไป
ยายใช่
อย่ากดอย่างเดียวเหมือนเดิมคืออย่ากด report พวกเราสองคนนะจ๊ะ
report ใช่
ถ้ากดเราสองคนแล้วใครจะให้ทีเด็ดพวกเราใช่ป่ะ
นะก็ ใช่เดี๋ยวเรามันเนี่ยเรามางวดนี้เรามาแจกอั่งเปาเลยนะ
ใช่ ใค รมันจะมีทีเด็ดห่วยๆอย่างไอ้ฮอต
โถ
ไอ้อยากก็ให้เลี้ยวพูลเป็นไงทีเด็ดห่วยๆ
week ที่แล้วผมถึงกับกบฏทีมผมเลย ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้
ก็เรามึงไม่กบฏดิ
ผม บอกเลยว่าสาวกของเราอย่าไปตามชนะลิเวอร์พูลผมขอกบฏ
เรามึงไม่กบฏมึงก็ไม่มีที่ยืนที่นี่แล้ว
แมตช์หนึ่ง โอ้โหแม่งโดนซะ 4-1 ไม่กบฏไม่ไหวแล้วนะ
มึงไม่กบฏวันนี้มึงโดนกระบวยแน่
สงสัยจะโดน นะแต่ถ้าพูดถึงลิเวอร์พูลแล้วนะ วีคนี้วันเสาร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ทุ่มครึ่งบ้านเราบอลเร็วเลย
ทุ่มครึ่ง กินข้าวกินปลาช่วงอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อย ไปซื้อไปโชว์
มา ซื้อน้ำเก๊กฮวยบูด
เก๊กฮวยบูด
มานั่งรอเลยเปิด
ซื้อ มึงบอกไปเลยว่าซื้อเบียร์มา ซื้อเบียร์มา 3-4 ขวด
โบ๊ะ
โบ๊ะ
กินสักขวดแรกก็หลับเลยไม่ต้องดูแล้วบอล
สบายตื่นมาเที่ยงคืนครึ่งไปรอลูกคู่สอง
ไม่ใช่ดิคู่แรกก่อนบิ๊กแมตช์อันดับ 3 กับอันดับ 4 พรีเมียร์ลีกมันเจอกัน
เฮ้ย เดือดเว้ยเดือดเว้ย
เลสเตอร์ซิตี้รับการมาเยือนของลิเวอร์พูล
เลสเตอร์ซิ จิ้งจอกสยามจะกิน เป็ดย่างหรือไม่
มันหงแดงไม่ใช่เป็ด
อ๋อ
ถ้าเป็นเป็ด MK ไปได้
หรือเป็ดจิกจิ้งจอกตาย
คู่นี้เนี่ยโอ้โหน่าสนุกน่า คือฟอร์มมันกำลังเขาเรียกลิเวอร์พูลอ่ะ ไม่ต้องพูดก็รู้
ว่า
ขาลงสุดๆฟอร์มตกสุดๆ
กูนึกว่าขาแต่ว่าช่วงนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลขาขึ้น มาไกลนะพา
คือมาการผากนี่ โอ้ก็โดนในบ้าน3 นัดติดอ่ะเป็นสถิติสโมสรเลยนะเนี่ย
ธรรมดาเชียร์ไม่เชียร์ล่ะลิเวอร์พูลมึงอะเชียร์สิ
ก็คือยังไงมันก็อยู่ในหัวใจนะ
ในหัวใจ
ความรักก็คือความรัก
ลิเวอร์พูลอยู่ในหัวใจ
ใช่
แล้วตอนนี้สตังค์อยู่ไหน
อยู่ข้างนอกหมดแล้วแม่งควักออกนอกกระเป๋าหมดแล้ว
<laughs>
แต่บอกตรงๆว่านัดล่าสุดที่ผมบอกว่าต้องอยู่แมนซีเห็นไหมมันเราก็ต้องดูสถานการณ์ความเป็นจริงด้วย
มันด่าพี่อะกบฏมาเยอะสุดท้ายตัวแม่งก็กบฏ
นะ ก็ขอสักครั้งขอสักครั้ง
มึงรู้หรือยังว่าความเป็นกบฏมันหอมหวานแค่ไหน
<laughs> ก็เรียกว่ากำไปทั้งน้ำตา
ใช่ยิงอีกยิงอีก
<laughs> ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
มึงรู้หรือยังฮอตไอ้ feeling ของการกำแบบ เวลายิงโดนแล้วยิงเข้าไปน้ำตาไหลแต่ยิงอีกยิงแม่งเข้าไปอีกเป็นยังไง
คือมันสู้ไม่ได้จริงๆสำหรับลิเวอร์ที่เจอแมนซิตี้นะ
moment มันเสีย moment เสียแล้วก็แมนซิตี้มันมาเก่งเหลือเกิน
มันเก่งเหลือเกินต้องยอมรับว่าเก่งเหลือเกิน
เก่งเหลือเกินไม่รู้ แดกเหี้ยอะไรมา
<laughs> อ่ะมาว่าถึงคู่นี้เลสเตอร์ตอนนี้อยู่อันดับ3ของตารางมี43คะแนน ลิเวอร์พูลก็อยู่อันดับ4
สี่
ไล่จี้ก้นเลยมี40คะแนนห่างกัน3แต้ม
3 คะแนนมึงเรียกว่าอะไรจี้ก้นเหรอวะ
ไล่จี้ไงก็ถ้าเกิดลิเวอร์พูลเกิดชนะแต้มก็เท่า
อย่าเอ็นเอียงไอ้ฮอตไล่จี้มันต้อง 4-4เท่ากันแล้วแพ้ลูกที่เสียดิก็ไล่เรียกว่าไล่จี้
<laughs> แล้ว นี่ก็เรียกว่ามันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งดูดีดูดีอยู่เกมนี้ก็แค่เอาแบบไม่เอ็นเอียง
มึงเอียง
เอาแบบไม่เอ็นเอียงเลยนะ
มึงเอียง
ยังนั่งตรงเบ๊ะเลยเนี่ย <laughs> ก็ดูแล้วลิเวอร์พูลงานยากครับมาเจอเลสเตอร์ในเกมนี้ที่บ้านเลสเตอร์ด้วยสนาม King Power Stadium ไม่มีคำว่าง่ายสำหรับทีมอื่นสักทีมเลย แล้วตอนนี้ที่ได้กลับมาล่าสุดวาร์ดี้กลับมาแล้วหายเจ็บกลับมา
ว่าดีว่าดีว่าดี
วาร์ดี้น้องวาร์ดี้กลับมาแล้ว
น้องว่าดีกลับมาแล้ว
แต่ลิเวอร์พูลก็อย่างที่รู้กันอยู่ กองหลังเจ็บทั้งแผงได้ตัวใหม่มาคาบ้านเลย
ให้เวลามึงเนี่ยมึงก็กบฏทีมมึงแล้วเนี่ยสอนไม่จำว่าอย่ากบฏอย่ากบฏไอ้ฮอต
<laughs> ก็ต้องดูว่าคล็อปจะจัดตัวยังไงมาสู้กับโรเจอร์
อะไรเขาไม่โทรบอกมึงแล้วเดี๋ยวนี้เห็นเมื่อก่อนเห็นอะไรไอ้เทปที่ผ่านมาเดี๋ยวมึงโทรคุยกับครอปมั่งโทรคุยกับ
ไม่ แม้แต่ไลน์ยังไม่อ่านเลยตอนเนี้ย แถมล่าสุดข่าวล่าสุดของลิเวอร์พูลมีข่าวเศร้าด้วยข่าวเศร้า
ครับ เจอเขาตาย
ไม่ใช่แม่เขา
อ๋ออ๋อ
มารดาเขา
อ๋อ
ก็อาจจะอยู่ในช่วงพะวงที่ทีมก็ฟอร์มตกแพ้มาตลอดย่ำแย่แถมเสีย
ไม่นะแต่ผมเชื่อว่าด้วยสปิริตของนักกีฬาพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นใครเจ็บคนในครอบครัวหรืออะไรเงี้ย
แม่เสียอีก
เขาจะใช้กลับมาเป็นแรงผลักดัน
ใช่
ในการทำทีมให้มันดีขึ้นเพื่อเป็นของขวัญให้เป็นสิ่งตอบแทนให้กับ
อืม
คนที่จากไปเท่าที่เห็นโดยส่วนมากนะ
ก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันไปสำหรับแฟนหงแดงนะแต่ถ้าเกิดคู่นี้ให้น้าฟันธงน้าว่าไง
<laughs> ราคาอะไรมึงเดินไปถามราคาไปดิ
ปักซอยเหรอ
ปากซอย
เมื่อกี้
ไปถามมิสเตอร์ทอมปากซอย
ไปถามไอ้ทอมมาแล้วไอ้ทอมมันก็บอกว่า ด้วยฟอร์มที่ตกอย่างนี้เลสเตอร์เล่นในบ้านอย่างนี้
อ่า อ่า
มันเลยแค่ขี่กันเล็กน้อย
เท่าไหร่
0.25
0.25 เมื่อถอดสมการเป็นค่าดัชนีราคาหุ้นไทยแล้วก็คือปอ
ใกล้เคียงกันจัดอ่ะมันใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ฟอร์มก็สูสีกันแต่ถ้าเกิดพูดถึงสถิติที่ผ่านมาเนี่ยแน่นอนแหละลิเวอร์พูลดูดีกว่า สถิติขี่กัน
เออดูดีกว่าจริง
สถิติลิเวอร์พูลที่เจอกัน6นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะไปถึง5
ลิเวอร์พูลขี่ เลสเตอร์
เล็กน้อยเล็กน้อยคู่นี้นะฟันฉับให้เหล่าสาวกได้ชื่นใจหน่อยดิ
เชลซี
อ่ะรู้แล้วเลสเตอร์แน่นอนอ้าวยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยยางดินี่ลิเวอร์พูลได้3กองหน้าได้3ประสานกลับมา
ใช่
มาเน่เฟอร์มิโนซาร่า
อืม อืม
กองกลางก็ยังดูโอเคอยู่
ใช่
แต่ที่ขาดไปคือกองหลังเชื่อว่านะ
อืม
นัดที่แล้วเนี่ยมันเสียทรงไปเยอะมันโดนมายับขนาดเนี้ยมันโดนมา
อืม
4-1 ใช่ไหม
ใช่ล่าสุดโดนแมนซิ
อ่ะ
4-1
กลับไปเนี่ยคล็อปคงต้องแบบ motivate ลูกทีมใหม่แล้วก็ด้วยใจของเขาด้วยเชื่อใจของเขาว่าลิเวอร์พูลอ่ะ
ว่าจะกลับมาได้
จะไม่ยอมให้ตัวเองอ่ะ
เจ็บนาน
เจ็บนานหรือเจ็บซ้ำๆอ่ะราคามาปอ
อืม
จิ้มเลย ลิเวอร์พูลไม่มีช้ำต่อเนื่อง
ความเห็นของนะฮัทส่วนผม ตรงข้ามเลย
กูว่าละมึงจะกบฏไอ้ฮอตมึงกบฏ
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวหลังมึงติดนิสัยกบฏกูมาอีกแล้วเนี่ย
กบฏต่อเนื่องคือดูแล้วนัดนี้เลสเตอร์เน้นเป็นพิเศษแน่นอน คือแต่เน้นเนี่ยเลสเตอร์ผมมองว่าเน้นแค่เอา1คะแนนในบ้านก็ไม่เสียหาย เพราะฉะนั้นเลสเตอร์มุ่งหวังผลเสมอที่หน้ากว้างก็เพียงพอ
ทำไมมึงคิดว่าเขาจะอ่อนด้อยขนาดเอาแค่เสมอวะพวกมึงเสมอวะ
แค่เสมอก็ยังอยู่อันดับ3ของตารางก็ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ยัง ระยะห่างรักษาระยะห่าง
ฮอตมึงดูถูก
กับลิเวอร์พูลเหมือนเดิม
สปิริตนักเตะมากเขามุ่งหมายเอาชนะกันเว้ย
รู้แล้วแต่เพียงแต่ว่าด้วยฟอร์มด้วยชื่อชั้นเพราะฉะนั้นเลสเตอร์ ยันเสมอได้แน่นอนหรือถ้าลิเวอร์พูลยัง กระเตาะกระแตะอยู่เลสเตอร์มีสิทธิ์คว่ำได้
โธ่ไอ้กบฏ
ต้องกบฏครับต
เดี๋ยวนี้มึงว่าที่มึงกระตอกกระแตะ
้องขอกบฏเกมนี้สักเกมหนึ่งนะ
สู้สิงโตน้ำเงินครางกูไม่ได้
เราสาวก กบฏทุกเกมเลยอะนะ
คราง ให้ช่วงหลังกูอยู่สิงโตน้ำเงินเว้ยช่วงหลังกูมาเว้ย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่2ไปอย่างรวดเร็วก็มาดูคู่ที่2ก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงอยู่นะตอนนี้ ผู้มาเยือนนั่นก็คือสเปอร์
ไก่เดือยทองทีมพี่ตูนทีมพี่ตูน
ใช่ ทีมพี่
ทีมพี่ตูน
ตูนเชียร์อยู่ระยะห่างมันห่างเหลือเกินอ่ะต้องบอกอย่างเงี้ย ทีมพี่ตูนเนี่ยอยู่ตอนนี้อยู่อันดับ8ของตารางนะมีแค่36คะแนน
พี่ตูนไปซื้อแล้วเหรอวะ
<laughs> ทีมพี่ตูนไปซื้อไปแล้วโอ้ต่างกันเยอะมากคะแนนอ่ะคือหมายถึงว่า1กับ8เนี่ยมันห่างกันตั้ง14คะแนนใช่ไหม
อืม
14แต้มใช่ไหม ก็เลยมองว่าถ้าสเปอร์ยังคิดจะลุ้นแชมป์ปีนี้อยู่ถ้าเราพูดกันตรงๆ
อืม
อย่าโกรธกันนะครับแฟนสเปอร์ผมมองว่าน่าจะไล่ไม่ทันนะ แต่เขาก็มุ่งหวังที่จะเอาพื้นที่ยูฟ่านั่นแหละสเปอร์
พี่ตูนถ้าดูอยู่ตบแม่งเลย
คือเราพูดกันตรงๆเราเข้าใจกันเนาะใครโคจรมาเจอ แมนซิตี้ตอนเนี้ย เป็นยังไงล่ะนะ บอกได้เลยคำเดียวว่าหนักหนาสาหัสสากรรจ์
ใช่ นี่ขนาดไม่มีกุลนะไม่มีกุลนะเจซุสที่เป็นสำรองนะ
โอ้โห ฤดูกาลนี้คุณท่านไม่ได้ใช้เลยอะ
ไม่ใช้
เผลอๆสิ้น หมดจบฤดูกาลเนี่ยซัมเมอร์เนี้ย
หน้าอาชีพอย่างเจซุสอะยังเป็นแค่สำรองอะ หน้าคิดดูแล้วกันว่า เป๊ปเก่งแค่ไหนอะ
ใช่ใช่
เป๊ปแบบเอาหน้าอาชีพอย่างกาเบรียลเจซุสสำรองน่ะ
ใช่
แล้วใส่ราฮิมสเตอร์ลิงฟิลโฟเดนอะไรพวกเนี้ย
แต่ เกมนี้เห็นว่าพอจะมีลุ้นเล็กๆแต่ถามว่ามองว่าคุณไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรแล้วนี่
ตอนนี้ moment มันนิ่งแล้ว
ไม่เป็นไรนี่ใช่
ไม่มีผลแล้วว่า กุลจะอยู่หรือไปก็
ไม่ได้มีผล
ไม่มีผลแล้วเพราะตอนนี้ราฮิมสเตอร์ลิงกับกำลังเข้าฟอร์ม
ใช่ ก็โอเคก็แมนซีอย่างที่บอกว่าตอนนี้ฟอร์มมันโหดร้ายสิ้นดีล่าสุดก็เพิ่งไปบี้ลิเวอร์พูลมาได้ ล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ก็ FA ครับก็ไปเยือนเขานะถล่มอีก 3-1 ก็โอเค ส่วนสเปอร์ เพิ่งอกหักถ้า FA ครับกลางสัปดาห์ต่อเวลาแพ้เอเวอร์ตัน5-4โหยิงกันระเบิดเถิดเทิง มันจริงๆคู่นั้น แต่พอมาเจอเกมนี้นะว่าไง
ไอ้ทอมบอกราคาอะไร
ไอ้ทอมก็ว่า
ไอ้ทอมหน้าปากซอย
โอ้โหไปทะลุโลกเลย แมนซีในบ้านต่อ 1.5 นะ <laughs> นางงไหม
นี่มึงเมาป่ะเนี่ย
แมงเมา
แมนซีต่อใครนะส
ต่อสเปอร์
เปอร์
1.5
กูไม่ได้ยินผิดใช่ไหม
ไม่ผิดชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรผิดเลย
เอาวิเคราะห์แบบนักลงทุนเหมือนเดิม
อือหือ
เราเป็นสายนักลงทุน
อือหือ
ถ้าหาราคาลูกควบลูกครึ่งได้
ให้ไปอยู่
แมนซี
อืม
เต็มที่ก็เจ็บหนึ่งหู
อ่าแต่พอมีสิทธิ์ทะลุเลย
หรือไม่ก็ซื้อเวลาหน่อยยื้อเวลาหน่อยให้มันเตะลงไปเหลือลูกควบลูกครึ่งอ่ะ
อืม อืม
นะแล้วค่อยจิ้ม
เขาเรียกว่ารอหน้าตอนไลฟ์สด
รอ หน้าตอนไลฟ์สดชั่วโมงนี้แมนซีแม่ง
ใครก็ต้านไม่อยู่
ใครก็ตามไม่อยู่อ่ะ
อืม
เคนกับซอนก็ดูแบบดู drop ๆลงไปเนาะดูแบบ
อืม
ดูเหมือนไม่ค่อยดูเหมือนไม่ smooth เท่าไหร่อ่ะ
ใช่
ไม่เหมือนที่ผ่านมา
มันเหมือนว่าทีมอื่นเริ่มจับทางคู่นี้ได้ไง
อืม
เขาก็ประสานอยู่แค่สองตัวปิดตัวใดตัวหนึ่งให้สนิทก็แทบจะจบ
อืม
มันก็เลยเป็นด้วยประการราชนี้เลยดูแล้วไม่เปรี้ยงไม่ปล้าง กับช่วงที่ผ่านมา
อืม
เอ่ยมาถึงขนาดนี้แสดงว่าน้าต้องเชียร์เรือใบแน่นอน
คือชั่วโมงนี้ บอกเลยว่าหยุดแมนซียาก
อืม
อินคายกุนโดกันกองกลางแม่งยิงเป็นว่าเล่นเลย
อืม ใช่
ยิงเยอะชิบหาย
อืม
คือทุกตัวของแมนซีเนี่ย ยิงได้หมด
อืม
และที่ตอนนี้ที่ผมชอบอยู่ตัวนึงอะฟิลโฟเดน
ลูกรักเลยนะอันนี้ลูกรักเป๊ปเลยนะ
ชอบมาก
เป๊ปเคยประกาศแล้วด้วยบอกว่า กี่ร้อยล้านก็ไม่ขายตัวเนี้ย
ฟิลโฟเดนนี่ถ้าลงนะ ติดสูงไว้หน่อยเลยเนี่ยได้เลยอะ
อืมอืม
ได้เรื่องเลยอะติดสูงไว้เนี่ย
อืมเพราะฉะนั้นน้ำมองว่า 1.5 ผ่านได้
ของถูกและดีไม่มี 1.5 กัดฟันต่อ
อืม
กัดฟันต่อสเปอร์ก็ไม่ใช่หมูแต่ว่า
ผ่านได้
เชื่อดิ แมนซีไม่ใช่ทีมที่แบบสเปอร์จะมาชนะได้ชั่วโมงนี้
อืม
แมนซี1ลูกครึ่งก็ยังต้องกลับมาต่อ ลูกควบลูกครึ่งต่อแม่งเลย
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องลอกกันบ้านนะครับทางเดียวกัน
ไอ้โหไอ้ฮอต กูก็ฟังมาตั้งนาน
เลยเพราะว่าใครจะมาฉุดลูกทีมของเป๊ปนะตอนนี้มองว่ายากมาก คือต้องพูดถึงขนาดนี้ว่า ในลีกเดียวกันอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยทีมที่จะมาฟัดเหวี่ยงกับแมนซิตี้ได้นั่นก็คือทีมเดียวคือลิเวอร์พูล
อีกแล้วโอ้ย
ซึ่งบทพิสูจน์
ฟัดบ้าไปดินี่โดนไป 4-1
มันพิสูจน์แล้วไงว่าขนาดลิเวอร์พูลยังโดนไป 4-1 แล้วทีมอื่นมันจะไปเหลือเกลืออะไรล่ะ
โหมึงนี่อวยสุดๆโอ้โห
ถูกไหมอ้าวลองจากแมนซีก็ลิเวอร์พูลแล้วที่ดูฟอร์มที่จะฟัดเหวี่ยงได้ เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลยังโดนทีมอื่นอย่าหวังว่าจะรอดต้องพูดอย่างนี้ชั่วโมงนี้ เพราะนั้นดูแล้วสเปอร์เต็มที่ก็ มีเฉือน
มีเฉือน
หมายถึงว่าแพ้เฉือนไป 2-1 3-2 อะไรก็แล้วแต่มันถึงบอกว่ามันยากไอ้ตรง 1.5 เนี่ยแหละ
safe zone สุดคือ ลูกครบลูกครึ่ง
แต่ถ้าเกิดแมนซีครึ่งแรกออกนำได้ไวผมว่าก็ได้เห็นการไหลกันบ้างแหละสกอร์ไม่แน่แล้วล่ะ
แต่อย่าไปจิ้มซ้ำนะมันก็น่ากลัวนะถ้าครึ่งแรกแมนซีนำ
ใช่
1-0
นั่นแหละพอมีทางเลยมีไปแล้ว
ถ้าจิ้มไปแล้วก็อยู่เฉยๆอย่าไปซ้ำนะ
ใช่ ดูไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าดูไปเรื่อยๆนะตั้งต้นไว้ก่อนว่าแมนซีมี1ลูกแน่นอนโอเคนะ
อย่าไปซ้ำอย่าไปซ้ำ สรุป
วันเสาร์ คู่แรกเลสเตอร์ลิเวอร์พูลนะให้
ลิเวอร์พูล
ผมกบฏลิเวอร์พูลผมอยู่เลสเตอร์
ไอ้เลว
ก็ต้องทำคู่ที่2แมนซิตี้สเปอร์เราแมนซิตี้เจ้าบ้านทั้งคู่เพราะฉะนั้นใครได้ทีเด็ดดีๆไปแล้วไม่รู้จะไปลงทุนที่ไหนอย่าลืมเว็บไซต์
<laughs> ใช่ เว็บไซต์เพื่อความบันเทิง
MM88IT
IT อย่าลืมนะ
เข้าไปดูกัน
MM88
IT
IT
เข้าไปดูกันแล้วจะรู้ว่ามันจะบันเทิงขนาดไหน
ชื่อนี้ของจริง
ใช
แอด่มินสาวสวยเฮ้ยผมเคยเข้าไปดูเว้ย
โปรโมชั่นก็ดีด้วยนะ
ไอ้โปรก็ดี เห็นมีช่วงนี้โปรอะไรโปร 100%
เข้าไปดูกันว่ามันคืออะไร
100% เฮ้ยแอดมินที่นี่ดี
ทำไม
สวยจริงทุกคน
อันเนี้ยเดี๋ยวผมตามไปดูมั่งแอดมินเป็นยังไง
เสือกไม่ต้องตามกูมา
<laughs> ถ้างั้นคืนวันเสาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคืนวันอาทิตย์ด้วยมีอีก
ครับ ครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ